คุณผู้ชมนี่คือแท็บเล็ตจอใหญ่ที่สุดใน rate ราคานี้นะครับ มีขายทั้ง Wi-Fi และ LTE HONOR เข้าอีกแล้วครับ จัดเต็มมากนะครับ สเปคแรง เล่นเกมลื่นไหลนะครับ มีปากกา มีเคสคีย์บอร์ดมาให้แบบนี้ แล้วก็จอเขาได้ฟีเจอร์ของโทรศัพท์มานะครับ พวก Circadian Night Display หรือแม้กระทั่ง Defocus นี่คือ HONOR Pad 10 ครับ เป็นแท็บเล็ตที่จอใหญ่ที่สุดใน rate ราคาเท่านี้ใช้ Education ใช้ที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีความปลอดภัยพอสมควรนะครับ แต่การอัปเดตเนี่ยเราก็ต้องว่ากันตามตรงว่ามันได้อัพไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการอัปเดตความปลอดภัยนะครับ ผมมองว่าแท็บตัวนี้เป็นแท็บที่คุ้มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ soft ตานะครับ สเปคที่ให้มาแรงนะครับ มีปากกาแถมมาให้นะครับ เคสพวกนี้แถมมาให้หมดเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะวางขาย 2 ความจุด้วยกันนะครับ RAM 8 Storage 256 เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ 12,490 แล้วก็เป็นรุ่น LTE ซึ่งมีการจับสัญญาณที่นิ่งมากๆเลย ผมเอาไปใช้ใส่ซิมมาแล้วนะครับ RAM 8 Storage 256 เนี่ยอยู่ที่ 14,490 บาทนะครับ และโปรโมชั่นครับ ถ้าเกิดซื้อวันนี้จะรับคีย์บอร์ดเคสมูลค่า 2,999 ครับ แล้วก็ Honor Choice Pencil มูลค่า 2,499 นะ รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย 5,498 บาท หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายและ Honor Experience Store ด้วยนะครับ แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะฮะ จุดเด่นๆของตัวนี้นะครับ จอใหญ่สุดราคาดีสุดมีคีย์บอร์ดมาให้ คีย์บอร์ดเนี่ยเขาพิมพ์แน่นพิมพ์ดีนะครับ พิมพ์ดีกว่าจอที่มันแคบกว่านี้พวกจอ 10 นิ้ว 11 นิ้วเนี่ย เพราะว่าคีย์บอร์ดเขาให้มาเต็ม พวกกดชอช้างลอลิงขอไข่นิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยมันจะกดง่ายกว่านะครับ มันจะไม่ต้องมาปรับตัวเยอะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมลองพิมพ์ลองอะไรมาแล้วโอเคเลยนะครับ แล้วก็ลำโพง 6 ตัวนะครับ มี Office Honor มาให้ สามารถใช้งานเอกสารได้นะครับ แล้วก็พวกแอปจดโน้ตของ Honor เนี่ยเขาก็อัพมานะครับ อย่างดี แล้วก็ AI จัดเต็มนะครับ สามารถใช้ AI ได้เลยนะ จอก็ soft ตานะครับ นี่คือจุดเด่นๆของเขาแล้ว สเปครุนแรงกลมเกลียวกลมกลืนนะครับ ไม่ฝืนใจใคร มาดูสเปคตัวนี้ครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ครับ 12.1 เป็น Full View นะ Refresh Rate เนี่ย 120 Hz นะครับ ความสว่าง 500 nit นะ แต่จริงๆ นี่ผมวัดได้เนี่ยประมาณ 680 nit นะครับ ถ้าเป็น HDR เนี่ยอยู่ 761 nit นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสว่างดีเลยทีเดียว แต่ว่าใน rate ราคาเท่านี้นะครับ ถ้าเราไปใช้กลางแจ้งหรือว่าไปนั่งสตาร์บัคแล้วแดดส่องแรงๆเนี่ย หลบมุมนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่ระดับตัวท็อปที่เป็น AMOLED ที่มีความสว่างแบบพันๆ nit ที่จะสู้แสงได้ดีขนาดนั้นนะครับ อันนี้ใช้ในร่มเนี่ยก็โอเคดีเนาะ นี่บอกกันไว้ใน condition ในการใช้งานนะครับ DCI P3 ครับ มีการรองรับ HDR นะครับ แล้วก็หน้าจอของเขายังมี TV Relevant Low Blue Light นะฮะ Certificate มาให้ด้วยนะครับ เป็น Hardware Solution เลยนะ บางตัวจะเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหม มีฟิลเตอร์ มีซอฟต์แวร์การ soft ตามาให้ แต่นี่มีทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เข้ามาให้เลยนะ ก็ Certificate เลยนะครับ แล้วก็ TV Relevant Flicker Free นะครับ Eye Comfort ที่รองรับ DC Dimming การทัชลื่นไหลนะครับ คือถ้าเป็นจอ AMOLED เนี่ยมันจะเป็น PWM ถูกไหม ถ้าเป็นจอพวก IPS หรือ PLS หรือเป็นอะไรเงี้ยเขาจะใช้เทคโนโลยี DC Dimming ในการหรี่แสงพวกนี้นะครับ ไม่ให้มันกระแทกตาพอสมควรนะครับ เวลาเราเล่นแสงน้อย เล่นประจำวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแสงเยอะแสงน้อยเนี่ย มันจะทำให้ตาเราเนี่ยลื่นไหลไปกับจอนะครับ ไม่มีแบบแสงที่มันกระพริบกระพริบมากระแทกตาอะไรเงี้ย ratio หน้าจออยู่ที่ 16:9 แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 2.5K นะครับ 1508 คูณ 1504 ตัวนี้มาพร้อม Snapdragon 7 Gen 3 นะครับ 4 นาโนเมตร ซึ่งในราคาเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าให้มาดีแล้วนะครับ คือตอนนี้ Honor เขาจะเน้นคุ้มๆมากกว่านะ เป็น Android 15 Magic OS 9 นะครับ แล้วก็ RAM 8 Storage 256 สามารถใส่ micro SD card ได้1 TB นะ กล้องหน้าเนี่ยเป็น 8 ล้านแนวนอน f 2.2 นะครับ บันทึกวิดีโอแบบ 1080p แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเป็น 8 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับ เป็น auto focus 1080p เหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่ 1100 มิลลิแอมซึ่งเยอะมากๆ แล้วก็จอใหญ่ ลำโพงมีมาให้ถึง 6 ตัวนะ การปลดล็อกหน้าจอเนี่ยจะได้แค่ปลดล็อกหน้าจอแค่หน้าเท่านั้นนะครับ1ซิม1 micro SD card สำหรับรุ่นใส่ซิม ถ้าซื้อรุ่นใส่ซิมคุณจะได้เล่น 4G ได้นะครับ โทรได้ stand alone ได้ในตัวเลย หลายๆท่านชอบเทียบสเปคครับ แต่อย่าลืมว่าขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ยมันจะมีราคาที่สูงกว่านะครับ แต่ Honor ทำหน้าจอใหญ่ในสเปคที่ดีมาในราคาที่ไม่แรงนะครับ ในราคาที่คุ้มค่านะ ยกตัวอย่างเช่นจอโทรทัศน์นะครับ เวลาเราซื้อจอ 55 65 ใช่ไหม มันเป็น panel เดียวกันก็จริงนะครับ มันเป็นชิปเดียวกันก็จริง พอมันผลิตได้น้อยนะครับ แล้วมันเป็นจอใหญ่เนี่ย มันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าในตลาดหน้าจอที่มันเป็น 12 นิ้วขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นราคาพรีเมียมไปเลยแบบ 20,000 กว่า 30,000 ไปเลยนะครับ นี่แหละคือความสำคัญของการทำหน้าจอนะครับ ยิ่งผลิตน้อย ยิ่งผลิตจอใหญ่มากๆเนี่ย ราคามันจะสูงตามไปด้วยนะครับ แต่นี่เขาใส่มาให้แล้วนะครับ ใครต้องการแบ่งหน้าจอชัดๆ เล่นแอปอันนึง อะไรอันนึงอย่างเงี้ย อันนี้คือตอบโจทย์นะครับทำงานเอกสารก็ได้เนาะ AI ก็จัดเต็มนะครับ ที่สำคัญมี AI Deepfake มาให้ด้วย ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวท็อปพรีเมียมของ Honor เลยนะครับ ที่ใส่มาใน Magic 6 Pro Magic 400 Pro อะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราใช้งานอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เวลามีคนโทรเข้าที่เป็นวิดีโอคอลอย่างเงี้ย มันก็จะจับหน้าความเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้นะครับ แล้วมันก็จะแจ้งเตือนเลยว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนจริง ๆ ที่คุณคุยอยู่ มันคือคนหลายใจนั่นเองไม่ใช่ มันคือคนหลอกลวง เขาเรียกว่ามาหลอกลวงอะ AI Defocus ก็มีมาให้ เล่นแอปเนี่ย มีแอป Extended เล่นเป็น 2 หน้าจอได้ด้วยนะครับ จัดเต็มจริงตัวนี้ โอ้โห มันดูรูปทรงครับ ตัวนี้บางเพียง 6.29มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักเพียง 525 กรัม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันเบานะ เพราะว่าอะไรจอมันขนาดนี้นะครับ มันเลยเบาไง แล้วก็เขาจะสมมาทั้ง 4 จอเลย ดูพรีเมียมดีนะครับ รูปทรงเนี่ยเขาก็จะคาด layer 2 layer แบบนี้นะครับ เป็นสีแบบโลหะ สวยงาม กล้องเลยเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ เป็น Starlight Crown Ring นะครับ อันนี้ไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกนะครับ ก็จะมีความผสมผสานระหว่างโลหะและโพลีคาร์บอเนตอยู่เนาะเขาบอกว่าความแข็งแรงตัวเครื่องเนี่ยเขาทำมาจากอลูมิเนียมคอรันดัมนะครับ ความแข็งอยู่ที่ระดับ 9H เลยนะ บนสเกล MOHS เลยนะครับ รองจากเพชรนะ ซึ่งมันจะแข็งแรงมากครับ Honor เนี่ยเขาก็จะเล็งเห็นพวกความแข็งแกร่งมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ตัวมือถือของเขาและรุ่นราคาคุ้มค่าเนี่ยก็จะแข็งแรงนะครับ เอารถเหยียบรถทับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีไมค์นะครับทั้งหมดเนี่ย2ตัว แล้วก็มีถาดซิมด้านขวามือนะครับรองรับ micro SD card 1 เทราไบต์ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรูลำโพง 2 อัน แต่เขาเคลมว่าทั้งหมดเนี่ยมีลำโพง 6 ตัว เดี๋ยวผมจะว่าอีกทีว่าลำโพงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเรียบเลยไม่มีอะไร ด้านขวาเนี่ยก็จะมีลำโพงแล้วก็มีรูชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นชาร์จไวแบบ 35 วัตต์ ใน rate ราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะ 35 วัตต์นะครับแถมมาเลย แล้วก็ตัวเครื่องครับสามารถจับมือเดียวได้นะครับ พัดได้ เพราะว่าเครื่องมันไม่หนักมันเบานะครับ เวลาการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้มือเดียวอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใส่เคสเนี่ยก็ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเคสครับ ความกว้างเนี่ยก็จะเท่าแท็บเล็ตเลยนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตัวชอช้างลอลิงหรือแม้กระทั่งพวกแนวแนวเนี้ยมันจะไม่ติดตัวนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ โดยปกติเนี่ยจอ 10 นิ้วหรือจอ 11 นิ้วเนี่ยมันจะมาติดกับตัวชอช้างกับขอไข่ครับ กว่าจะชินเนี่ยก็จะประมาณปาไปแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะกว่าจะชินนะครับ พอไปพิมพ์กับคอมเนี่ยมันก็จะไม่ชิน แต่ตัวเนี้ยมันพิมพ์ทั้งชินในนี้แล้วก็ไปชินในคอมด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะ แต่ในตัวขายจริงเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ เลเซอร์มาให้ แต่เนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นตัวทดลองนะครับ ตัวแป้นลงแป้นลัดเนี่ยฟีเจอร์ฟังก์ชันก็มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแนวทั่วไปนะครับ เน้นพิมพ์งานมากกว่าที่จะใช้ฟีเจอร์ลัดแปลภาษาอะไรพวกนี้ เราต้องไปกดเอาในจอนะครับ ถ้าใครใช้ทั่วไปเนี่ยก็ตอบโจทย์ดีนะครับ มีปุ่มกด Gemini อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นมา ก็สะดวกดีนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเรากดปุ๊บขึ้นมา เราก็สามารถที่จะพูดได้เลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสลับแอปนะครับกดนี้สลับแอป ก็จะเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีคีย์บอร์ดลัดอะไรที่แบบหวือหวานะครับ อันนี้ก็พิจารณาเอาตามการใช้งานนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถตั้งได้แบบหนึ่งระดับนะครับ ก็คือระดับนี้นะ ซึ่งผมจะบอกเลยว่าผมเป็นคนตัวสูงนะ 185เซนติเมตรเนี่ย เวลาเราจับเล่นเนี่ย ผมว่ามันโอเคเพราะอะไรจอมันใหญ่นะครับ ถ้ามันจอเล็กกว่านี้มันจะต้องเอียงมากกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อพิจารณาสำหรับบางคนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนสูงสัก170 180อะไรเงี้ยผมว่าโอเค ถ้าคนสูงกว่านี้ในการนั่งโต๊ะปกติแบบนี้นะครับอาจจะต้องเอียงกว่านี้นิดนึงนะครับ เอียงประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันปรับไม่ได้นะคุณผู้ชมเนี่ยมันปรับอีกทีนึงมันจะเป็นการเขียนไปเลย ก็คือการเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ การเขียนเนี่ยก็จะปรับไม่ได้หนึ่งระดับแบบนี้นะครับนี่มันก็จะสามารถเขียนได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวปากกาเนี่ยใส่ไว้ในเคสด้านหลังแบบนี้นะครับ เป็นซองนะครับ สามารถที่จะออกมาได้อันนี้ ปึ๊บจริงๆแล้วซองเนี่ยเขาบิ้วติดเลยนะ นี่เป็นกาวนะครับ ติดมาเลย เป็นหนังก็ดูหรูหราดีนะครับ นี่เวลาเราพับอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นพับกันอย่างนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมเป็นประมาณนี้นะครับ ตั้งได้ เป็นคีย์บอร์ดที่ตรงไปตรงมาครับฟีเจอร์ฟังก์ชันก็มีการเขียน 1 ระดับนะครับ การปรับตั้ง 1 ระดับ แล้วก็หนีบปากกาด้านหลังนะครับ ผมว่ามันก็ดูเป็นกิมมิคดีนะหรูดีอะเท่เห็นปะ <laughs> ถือไปไหนมันก็แบบเอ้ยที่เก็บปากกาเท่ดีอะไรเงี้ยอ่ะกลางครับเล่นปั๊บอย่างนี้คีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีรูนะครับด้านขวามือแบบนี้เอาไว้ชาร์จนะครับสามารถที่จะปิดได้ไม่ต้องพิมพ์นะครับแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเวลาเราวางไกลๆกันเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ได้โดยปกติเลยเห็นไหมก็เป็นบลูทูธเลยนะเวลาผมใช้งานเนี่ยผมชอบมากตรงโหมดจอเขาเนี่ยมีเยอะจริงๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับจอเขาเนี่ยมีความสว่างนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดตั้งค่ามาใช่ไหมครับนี่โหมดจอตรงนี้เลยครับคือแยกเลยครับมีการแสดงผลแบบ circadian นะครับตรงนี้เนี่ยผมปรับความสว่างหน้าจอต่ำคุณอาจจะเห็นแสงสะท้อนนิดนึงนะครับมีการถนอมสายตาจากภาวะสายตาสั้นนะครับนี่คือ AI Defocus นะครับมันจะปรับโฟกัสในจอเนี่ยให้ขยับนิดนึงทำให้สายตาเนี่ยไม่เมื่อยล้าแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสภาวะสายตาสั้นนะครับก็จะมีโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้เท่ารุ่นท็อปนะครับใน rate ราคาเท่านี้ผมว่าให้มาเยอะมากนะครับส่วนการใช้งานทั่วไปครับการ test ลำโพงการเล่น Netflix เนี่ยทำได้ดีนะครับลำโพงเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 7-8 คะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีมากใน rate ราคาเท่านี้นะครับตัวนี้จะมีดีที่จอใหญ่กว่าแล้วก็ลำโพงเนี่ยมัน surround มากกว่า ถ้าเกิดว่าเราเปิดฟังตรงเนี้ย แล้วเราไปฟังตรงโซฟาตรงนู้น มันจะได้ยินเสียงของมิติมันออกมารอบตัวเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลำโพงมันค่อนข้างจะมีมิติที่ดีครับ แต่เสียงเคาะเนี่ยผมให้ประมาณที่เกณฑ์ที่ดีไม่ได้เกณฑ์ที่ perfect นะครับ มันจะมีตัว perfect อยู่ประมาณสักตัว 2 ตัวในตลาด แต่ว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากแล้วนะครับ เสียงก็ไม่แสบหูจนเกินไป ก็จะมีความเสียงกลางที่ดีอยู่ ก็โอเคดีนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวปากกาเนี่ยรองรับการเขียน 4,096 ระดับนะครับ ปากกาเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ดูหรูหรามากนักนะครับ แต่ว่าเขาก็weight balance มากับตัวอื่นได้ดีนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อพิจารณานิดนึงคือ ถ้าเกิดว่าเราเก็บปากกานานๆเนี่ยแล้วเราเอามาใช้ใหม่เนี่ยเราต้องปลุกมันเพื่อให้มันเชื่อมต่อเพราะมันคือปากกาบลูทูธนะครับ ปากกาเนี่ยมีรูชาร์จตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ feel ถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่ว่าการเขียนถือว่าดีมากนะครับ การจับถือถนัดดีนะครับ แต่ว่าจะเป็นปากกาครับ ไม่ใช่ดินสอนะครับ ฉะนั้น feeling ในการเขียนคือจะเป็นปากกาเลยชัดเจนนะครับ แนะนำให้ไปติดฟิล์มด้าน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ตัวฟิล์มของเขาที่แถมมาก็ได้นะครับ ในการเขียนหรือว่าการจดอย่างเงี้ย เพราะว่าปากกามันค่อนข้างเร็วนะ มาดูการเล่นแอปครับ HONOR Pad 10 เนี่ยเร็วจริงๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คุณแตะข้างๆได้ครับ เป็นไง มีเอกสิทธิ์ 2 แบรนด์นะครับ ตอนนี้มี Huawei กับ HONOR แตะข้างๆได้ ตัวอื่นเนี่ยจะต้องไปแตะในหน้าจอถูกไหมนี่เวลาเราเล่นอะไรก็ตามครับ ถ้ามันจอใหญ่เนี่ยเราก็แค่แตะลูดข้างๆเอานะครับ สบายๆเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยเราจะต้องเอื้อมไปแตะข้างในถูกไหมแต่ว่าอันนี้ก็นิดนึงนะครับ เดี๋ยว gen หน้าเนี่ยขอให้ HONOR เนี่ยพัฒนาการแตะแล้วให้แอปพลิเคชันสามารถย้ายด้านได้ไปด้านขวาด้านตรงกลาง แต่นี่คือเอกสิทธิ์เหนือใครละ แตะด้านข้างได้ แล้วก็ปรับสัดส่วนได้จริง ๆ แล้ว default ของ HONOR ที่ปรับสัดส่วนมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ พวก Facebook เนี่ยพอมันเต็มจอคอนเทนต์มันจะเหลือแค่แคบๆนิดเดียวครับ ฉะนั้นปรับแบบ 4:3 หรือ 16:9 จะดีแต่ 4:3 จะดีกว่าจอใหญ่นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะเห็นเต็มๆประมาณนี้ แต่ถ้าคอนเทนต์จอใหญ่มันก็จะแบบภาพมันจะโดนยืดขึ้นทำให้เห็นนิดเดียวเนาะ อันนี้ถือว่า HONOR ทำมาได้ดีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ App Extender อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง App Extender เนี่ยก็จะมีบางแอปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอให้ HONOR เนี่ยพัฒนาซอฟต์แวร์ใส่ในหลายๆแอปมากขึ้นนะครับ ตอนนี้พวก Shopee มันยังไม่ได้รองรับ Extender นะครับ ก็คือการใช้แล้วเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะขยายจอมาอีกจอหนึ่งนะครับทำให้เราดูแคตตาล็อกหน้าหนึ่งแล้วเราทำให้ดูเนื้อหาอีกหน้าหนึ่งได้ แต่ตัวนี้มันจะต้องเป็นการกดเข้าไป แล้วเวลาจะออกก็ต้องกด back ออกนะครับ มันก็จะมีแอปบางแอปที่สามารถทำได้ Facebook นะครับแอป Book อย่างเงี้ย Booking Gmail Instagram อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะครับอ่ะเราจะกดนี่ปุ๊บเห็นปะมันก็จะโดนแยกมานี้ ส่วนด้านซ้ายเราก็ไถไปเลยครับหน้าจอหลักเรามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเราก็ดูโปรไฟล์ของคนคนนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูไป อันนี้ผมว่าทำมาเจ๋งมากๆนะครับ เป็นเอกสิทธิ์นะ นี่ แต่ผมอยากให้มันเป็นแอปช้อปปิ้งเยอะๆเนี่ยมันจะดีมากนะครับ เวลาเราใช้ได้ 2 จอในแอปเดียวกันเนี่ย เป็นเมนูด้านหนึ่งแล้วก็เป็นรายละเอียดด้านหนึ่งเนี่ย มันทำงานได้รวดเร็วครับ ไม่ต้องมากดเข้ากดออกบ่อยๆนะครับ ส่วนแอปด้านข้างเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับผม แต่ว่ามันจะไม่สามารถเพิ่มที่มันเป็น 2 แอปคู่กันได้ มันจะเป็นแอปเดี่ยวๆอย่างเงี้ย แล้วเรากดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เราจะเปิดได้เยอะๆเลยนะครับ ผมเปิดลองเล่นดู 7 แอปเนี่ยก็ยังลื่นไหลอยู่นะครับ ด้วย 1 RAM นะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตที่มันค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นแอปที่หนักๆ อย่างเช่นเปิดเกมอะไรไปด้วยเนี่ยแนะนำนะครับ เปิดแค่ 2 แอป ดู YouTube 1 แอป หรือว่าเล่น Facebook 1 แอป แล้วก็เปิดเกมค้างไว้ 1 แอปประมาณ 3 แอปเนี่ยยังโอเค นอกนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ลื่นๆ แต่ว่าถ้าแอปโดยทั่วไปเงี้ยลื่นมากนะครับ เวลาเราแตะมาเนี่ยมันก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ เราแยกเป็นจอข้างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ กดตรงนี้เขียนได้นะครับ เป็นหน้าจอก็ได้แบบนี้ เปิดแอป Booking 1 อัน อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่เราสามารถบันทึก combo ได้ แต่ก็จะไปอยู่หน้าหลักอย่างเดียวนะครับ จะใส่แถบข้างๆ ตรงแถบ Edge ด้านข้างนี้ไม่ได้นะครับ นี่อันนี้ที่เรา book ไว้เราต้องมาคลิกตรงนี้แทนนะครับ แล้วการเล่นแอปเนี่ยก็จะมี HONOR Docs นะครับ HONOR Docs เนี่ยก็ใช้สำหรับการทำงานเอกสารนะครับ เราสามารถ port PDF อย่างเช่นนี้ผม port PDF มาทำงานได้เลยนะครับ หรือเราจะเปิด AI เพื่อค้นหานะครับ เป็นหน้าจอที่3เลยพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือการทำงานจริงๆนะครับ น้องตะวันก็เอาไปทำงานนะครับรุ่นนี้ก็คล้ายๆ Word PowerPoint Excel เนี่ยเราสามารถกดบวกได้นะครับ เราจะเอาเป็นตารางงานเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นตารางงานแบบนี้ ซึ่งสูตรเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน mobile แหละนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แบบเวอร์ชัน PC แต่เราก็สามารถที่จะทำกราฟทำอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เป็น HONOR Docs ให้มาเลยนะครับในการใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปสมัครหรือ Subscribe ใดๆนะครับ คล้ายๆกับ Word PowerPoint Excel นั่นแหละนะครับ แล้วก็สามารถแปลงไฟล์ในนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีภาพเนี่ยเราจะแปลงเป็น PDF หรือเราจะแปลงจาก PDF เป็นภาพเป็น JPEG ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปโหลดแล้วก็ไปเสีย Subscribe นะในการใช้โปรแกรมอ่าน PDF หรือว่าแปลงเป็น Word หรือแปลงเป็น Doc อะไรพวกนี้นะครับ ใน HONOR Doc เนี่ยมันมีมาให้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะ นี่เรากดมา ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันก็รวดเร็วเห็นไหม รวดเร็วดีมากนะครับ Storage เยอะ RAM เยอะเนี่ยมันทำงานได้ดีแล้วก็ชิปเซ็ตมันค่อนข้างแรงนะครับ ตัว AI Gemini เนี่ยก็มีหลายอันเลยนะครับ อย่างข้อเสนอแนะ AI แล้วก็มีข้อความ Magic นะครับ ข้อความ Magic เนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็คือสามารถที่จะสรุปได้นะครับ สรุปด้วย AI นะครับ วาระการประชุมนะครับ รูปแบบ AI เนี่ยเราสามารถกดได้นะครับ เป็นการจัดรูปแบบแบบไหนนะครับ หรือว่าการสรุปด้วย AI โดยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสรุปมาให้ด้านนี้นะครับ การประชุมวันนี้เกี่ยวกับอะไรเห็นไหมมันก็จะสรุปมาให้ด้านนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็น AI ของ HONOR เอง ซึ่งตอนนี้ HONOR พัฒนาด้าน AI ไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ port มาสำหรับตัวที่ราคาคุ้มค่าให้มาหมดแล้วนะครับ ราคาที่ไม่ต้องสูงก็ให้ AI มาจัดเต็มเลยนะครับ สามารถคัดลอกแบ่งปันหรือเปลี่ยนรูปแบบได้ครับตรงนี้ลองอีกครั้งก็ได้ให้สรุปอีกครั้งหรือว่าเราเอาโดยย่อก็ได้นะครับ มันก็สรุปให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมี Magic Portal ก็คือเวลาเราใช้งานอะไรก็ตามแต่นะครับ เราสามารถลากเข้าข้างๆ Magic Portal ให้มันทำงานต่อได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ Gemini ก็ได้ อย่างถ้าสมมุติว่ามีรูปภาพอันหนึงนะครับ เป็นอะไรก็ตามแต่เพื่อนส่งรูปนาฬิการูปกระป๋องกระเป๋ามาเนี่ยกดข้างนี้นะครับลากเข้าข้างเนี่ยมันจะเป็น Magic Portal หมดเลย เราจะเอารูปภาพนี้ไปโพสต์ก็ได้ หรืออาจจะไปเขียนอีเมลก็ได้ ไปส่งใน Line หรือจะเป็น Set up ใน Wallpaper หรือจะเป็น Google Search ก็ได้ว่ากระเป๋าอันนี้นาฬิกาอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Gemini ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ากด Gemini มาเนี่ยเราต้องมาใช้งานเต็มหน้าจอ สมมติผมกด Gemini มาใช่ไหมปุ๊บผมก็ต้องมากดถามเกี่ยวกับหน้าจอถูกปะแล้วเราก็ต้องมาพิมพ์ว่าอ่ะต้องถามว่านาฬิกานี้รุ่นอะไร แต่ถ้าใช้ให้ง่ายที่สุดครับ HONOR เขาคิดมาแล้วครับ นั่นคือ Magic Portal คุณจะแตกแยกย่อยเป็นอะไรก็ได้ เพื่อนส่งของหรือเราต้องการหาของอะไรสักอย่างหนึ่งไปเจอในเน็ตอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลากเข้า Magic Portal อันนี้คือเขาดีไซน์แบบ Human Centric จริง ๆ คือไอ้ตรงเนี้ยคือมีประโยชน์มาก ๆ นะ การเขียนด้วย AI สาธิตไปแล้วนะครับ แล้วก็มี AI Handwriting Basification นะครับ คือเปลี่ยนภาษาลายมือเป็นข้อความอันนี้ก็ทำได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอพัฒนากว่านี้นะ แล้วก็ Advanced AI Writing Tool และ Advanced AI Note นะครับ ซึ่งมันจะแยกได้นะครับ ก็คือเป็น Advanced AI Summary เนี่ยสรุปเนื้อหาจากข้อความเสียงได้ อย่างเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดู เวลาเราพูดเนี่ยก็จะเป็นการถอดข้อความ หรือตรงนี้เนี่ยเวลาเราประชุมเสร็จใช่ไหมเราก็อัดเนื้อหามาเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาแปลเป็นภาษาได้นะครับ เรากดแปลเป็นภาษาได้เนี่ยกดตรงนี้ครับปุ๊บ นี่เราก็เลือกจากภาษาไทยเป็นภาษาจีนเลย แล้วก็ถอดเป็นข้อความได้เลย เป็นไทยหรือว่าจะถอดข้อความเป็นภาษาเยอรมัน เห็นไหมว่าพอเราอัดเสียงการบันทึกปุ๊บมันก็จะแปลมาตรงนี้เลยเห็นไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปแบบเราไม่เก่งภาษาเนาะอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยเราประชุมกันภาษาอังกฤษมันมีสเปกมีอะไรเงี้ยเรากดอัดเลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะกดแปลเป็นภาษาอะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยโอ้โหอันนี้คือได้ใช้นี่ดีมากนะครับแล้วก็แสดงลำโพงนะครับเนี่ยมันก็จะมีลำโพงหนึ่งนะครับก็คือ speaker แหละว่าใครพูดนะครับ1 2แล้วก็รายงานการประชุมครับเราจะเป็นแบ่งปันข้อความก็ได้อะไรพวกนี้มันอยู่ใน Honor Note เลยนะครับไอตัวนี้เจ๋งมากแล้วก็ Advanced AI Format นะครับก็คือฟีเจอร์นี้จัดระเบียบเอกสารให้ดูเป็นทางการมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะจัดให้มันดูสวยเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ Advanced AI Minutes นะครับก็คือเป็นประโยชน์สำหรับการประชุมอย่างยิ่งนะครับแปลงเสียงพูดเป็นข้อความแล้วก็สร้างรายงานการประชุมนะครับนี่กดมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อนี้นะครับก็เอาไปใช้ต่อได้นะครับพวกนี้แล้วก็ AI Note Assistant ก็คือช่วยสรุปช่วยประชุมอื่นๆนะครับ คือมันทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยนะ ในการใช้โน้ตในการประชุมในการทำงานต่างๆนะครับ หรือว่าเอาไปเรียนได้นะ ผมว่าค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ส่วนนี้คือการใช้โน้ตโดยใช้ปากกาเขียนนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปากกาได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ favorite มันไว้นี่ add มันไว้นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็กดกดแล้วก็วาดได้นะครับ การวาดเนี่ยคือตอนนี้แท็บเล็ตเนี่ยมันค่อนข้างจะวาดลื่นแล้วนะครับ แต่ feeling เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนวาดเหมือนกระดาษหรืออะไร คือมันเหมือนปากกาเขียนบนจอโดยปกติแหละ การทำงานเนี่ยลื่นไหลดีนะครับ ไม่มีการเส้นขาดหรือว่าเส้นรัดใดๆนะครับ นี่หรือว่าถ้ากดปุ่มเนี่ย ก็จะเป็นยางลบแบบนี้นะครับ แต่ว่ายางลบเนี่ยถ้าเราวาดไปเยอะเนี่ยมันจะมีหนืดๆนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีความหนืดๆเห็นปะมันจะไม่ได้ตามมือเหมือนปากกานะครับ อะไรพวกนี้แทรกภาพ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถแทรกเข้ามาได้เลยเนี่ยสอนก็ได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ mirror ขึ้นจอแล้วก็สอนแล้วก็มีไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเอียงก็ได้แบบนี้นะครับปั๊บ ขีดเส้นแบบนี้ แล้วก็เอียงมานะครับ แล้วก็ขีดเส้นปั๊บ ก็ใช้ไปนะครับ แล้วมันมี AI เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำงานได้ค่อนข้างจะสะดวกนะ ยิ่งเป็นทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ฟีเจอร์อื่นก็จะมี Magic Ring นะครับ แล้วก็มี Honor Connect อย่างเช่นนะถ้าเราจะส่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะแชร์เป็น Honor Connect ได้เลยนะครับ นี่สามารถส่งไปอุปกรณ์ iOS อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ให้เขามาสแกนอะไรพวกนี้นะครับ คือจบเลยใช้สะดวกดี Magic Portal แล้วก็ Magic Capsule นะครับ แจ้งเตือนตรงแคปซูลขึ้นมา เวลาเราอัดเสียงนำทางหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ Voice Amplification นะครับ ก็คือการช่วยกรองสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์ไฟฟ้า เวลาเราพูดเราประชุมเนี่ยมันจะเสียงชัดนะครับ AI Noise ลดเสียงรบกวนรอบข้างในระหว่างการส่งสัญญาณเสียงนะครับ หรือการใช้เสียงต่างๆนานานะครับ การเล่นเกมครับ เกม PUBG เนี่ยกราฟิกลื่นไหลนะครับ 60 frame rate นะ ความร้อนเนี่ยขึ้นสูงสุดเท่าที่เห็นอยู่ที่แค่ 34 องศานะครับ ซึ่งจัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ด้วยแท็บเล็ตมันจอใหญ่ด้วยนะครับ มันระบายความร้อนได้กว้าง แล้วก็เล่นไปชั่วโมงนึงแบตลดไป 12%เท่านั้นนะครับ ค่อนข้างอึด แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามัน 60 fps อะเนาะ feel การเล่นเนี่ยเล่นได้ลื่นเลยนะครับ การ touch เนี่ยตอบสนองดีไม่อืดไม่เพี้ยนนะครับ gyroscope ดีไม่มีหน่วง เวลาเรา smoke ปาระเบิด วิ่งฝ่าดงกระสุนอะไรพวกนี้โดนลุม 2-3 ตีเนี่ยจะมี frame rate ร่วงบ้างนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ มันไม่ได้ร่วงแบบ lag แล้วก็เล่นไม่ได้ครับ มัน lag ๆนิดๆ ความร้อนเนี่ยขึ้นน้อยมากนะครับ คือเล่นไป 30 นาทีเนี่ยหรือ 1 ชั่วโมงเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกร้อนเลย เล่นได้ยาวๆเลยนะครับลำโพงมี 6 ตัวแยกซ้ายขวาดีมากเลยตัวนี้นะครับ เล่นเกมเนี่ยมือมันจะบังลำโพงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเครื่องใหญ่อย่างที่บอกเวลาเราเล่น แท็บเล็ตเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าไปซื้อประมวลผลใช้ Gemini หรือใช้ ChatGPT เยอะๆเนี่ยแล้วก็แบ่งหน้าจอเนี่ยไอ้พวกสเปคที่แรงแล้วก็มีที่ RAM ดีๆเนี่ยมันก็จะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเกม ROV นะครับกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate 60 fps เนี่ยความร้อนที่เจอสูงสุดเนี่ย33 องศาเกาะๆประมาณนี้ตลอดไม่ขึ้น 34 35 36 คือ 33 วนไปเวียนมาอย่างเงี้ย1ชั่วโมงแบตลดไป 10%แบตโคตรอึดนะครับคือด้วยขนาดแบตที่มันเยอะด้วยแต่ต้องเข้าใจว่าหน้าจอมันก็ใหญ่ตามเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นหมายถึงว่าการจัดการพวกแบตพวกนี้ก็ดีการจัดความร้อนเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตที่จออย่างเงี้ยมันไม่ได้ซีเรียสเรื่องความร้อนอยู่แล้วเพราะมันระบายความร้อนดีแต่จะบอกว่ามันจัดการได้ดีอะถ้าโดยปกติเนี่ยมันอาจจะแบบร้อนขึ้นบ้าง 34 35 ใช่ไหมแต่นี่มัน 33 วนเวียนวนเวียนไปวนเวียนมานะครับซึ่งเล่นได้ดีนะครับไม่ร้อนการจับถือเล่นจอใหญ่ก็ลำบากก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็เล่นเข้าไฟต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยไม่ได้มีหน่วงแต่อย่างใดนะครับแต่ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับเล่น roam เข้าไฟเนี่ยไม่มีกระตุกกระติกกระนุงกระหนิงเลยนะฮะ sorry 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 นะฮะแล้วก็ Honkai Star Rail นะฮะกราฟิกสูงสุดนะครับความลื่น 60 fps ตัวนี้เนี่ยร้อนสุดเท่าที่เจอเนี่ย39 องศานะครับ1ชั่วโมงในแบตลดไปประมาณแค่ 14% อึดมาก 39 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ร้อนนะ อุ่นๆแค่นั้น frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 12 fps นะครับบางครั้งเนี่ย FPS ร่วงหรือ 10 ก็มีนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่าตัวนี้ปรับ FPS เป็น 60 นะครับแล้วก็จะมีตอน FPS เนี่ยร่วงตกหนักก็จะเป็นรู้สึกว่ามันจะกระตุก lag ๆนิดนึงนะครับช่วงที่มันโหลดกราฟิกหนักมากๆอันนี้เกมนี้ก็พอเล่นได้นะครับ Delta Force เนี่ยกราฟิกสูง frame rate 60 fps ความร้อนสูงสุดที่เจอเนี่ยจะอยู่ที่ 39 องศา ก็ถือว่าแค่อุ่นๆเท่านั้นนะครับชั่วโมงนึงแบตลดไปประมาณ10 ต้นๆนะครับ 13-14% feel การเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะลื่นดีเลยนะครับถ้าบวกกันเยอะๆโดนระเบิด หรือพวกปืนจากรถถังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเฟรมร่วงหน่อยหนึ่งบางครั้งเนี่ยเหลือ 30 กว่าๆก็มีนะครับแต่ก็เล่นได้ลื่นนะครับการ touch หรือ gyro ก็ทำได้ดีเลย พวกลำโพงแยกซ้ายขวาได้ดีนะครับการจับถือตอนเล่นก็ไม่ถนัดอย่างที่บอกเครื่องใหญ่ มาเรื่องการใช้งานสัญญาณครับ ดีๆเลยครับ จบดาวเทียมเนี่ยก็คาดเคลื่อน 5-6 เมตรนะครับจะไปนำทางบนคอนโซลรถเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ หรือเราใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องกลางของออฟฟิศปักหมุดให้พี่แก๊ปให้อะไรมารับ หรือว่าให้เขามารับส่งเนี่ยก็ต้องดูตึกนิดหนึ่งถ้าอยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าฝนตกอยู่ในตึกทับๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะต้องดูซอยดีๆนะครับแล้วก็ปักหมุดลงไป แต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่ Google Map นะครับปักได้แม่นทีเดียวเลยนะครับแค่ให้เรารู้ไว้แค่ให้เราปักให้แม่นตั้งแต่แรกนะครับมันก็จะแม่นแบบนี้นะครับมันจะไม่โดดไปโดดมานะครับยกเว้นเน็ตช้าหรือฝนตกอยู่ใต้ทางด่วนหรือว่าตึกทึบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวที่ผมจับ InView ของดาวเทียมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าดวงเนี่ยผมว่าเยอะเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วยิ่งนี้เป็นแท็บเล็ตด้วยซ้ำไปนะครับมันไม่ได้เหมือนกับมือถือ อันนี้ก็คือข้อที่ดีของมันนะครับสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตัว 4G เนี่ยจับนิ่งๆนิ่งๆเลยครับ 4G จับได้ค่อนข้างดีนะครับแต่อาจจะไม่แรงมากตามภาษา 4G speed สุดๆ ตามที่ผมจับทั่วไปนะไม่ได้ไปจับที่แบบแรงๆนะครับก็ 4-50 เมก70 เมกอะไรนี้ก็มีนะครับจริงๆมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้ไปเหมาะกับโหลดไฟล์หนักๆอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะต้องใช้ Wi-Fi ช่วยอะไรแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นไปนะฮะส่วนเรื่องกล้องครับอ่ะมาดูนะครับนี่คือกล้องหน้า ปั๊บกล้องหน้าเนี่ยจากที่ไปถ่ายดูนะครับมันจะมีการอับ sharp หรือว่าทำความคมไปตามสไตล์ Honor ยิ่งเป็นแท็บเล็ตเนี่ยยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งมันก็จะมีความคำนวณความวูบวาบของแสงด้วยนะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยมันพอแค่ใช้ได้ครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างกล้องหน้าเนี่ยความคมมันจะเร่งคมไปค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ detail เนี่ยมันทำได้แค่พอใช้เท่านั้นในการใช้แท็บเล็ตนะความกว้างเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับนี่อันนี้คือสุดมือนะ มันไม่ได้กว้างมากอะเอาง่ายๆดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะวิดีโอคอลเนี่ยเราอาจจะตั้งไกลๆซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ concern ไปเพราะว่าพอจอมันใหญ่เราตั้งไกลได้แต่ว่านี่ก็คือจุดพิจารณาคือมันไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ถ้าเราประชุมเนี่ยมันก็จะมีความ วูบวาบแล้วก็มี noise เยอะถ้าเป็นห้องแสงน้อยแบบนี้ก็จะ noise เยอะนิดนึงนะครับเอาเป็นว่ามันพอที่จะใช้ได้นะครับแล้วก็วิดีโอเนี่ยมีการตัดเสียงเนื้อเสียงไปบ้างนะครับทำให้ถ้าเกิดเราอยู่ใน environment ที่มีเสียงดังเสียงพัดลมเสียงแอร์เงี้ยเนื้อเสียงมันจะขาดไปนิดนึงแล้วมันจะมีความอู้อี้แต่ฟังรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องครับอาจจะต้องติดไมค์หรืออะไรช่วยก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายใกล้ได้ประมาณ 4-5 เซนติเมตรครับซึ่งมันจะมีโหมดถ่ายเอกสารหรือเราใช้ในการคูณเพื่อถ่ายพวกสิ่งของที่มันเป็นใกล้ๆชัดๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหน้าจอนะครับผมถ่ายเป็นหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าชัดดีเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับเราจะไปคาดหวังไว้ balance มันตรงทุกภาพแสงเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกล้องหลังที่พอได้เท่านั้นและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณถ่ายซูมเนี่ยเห็นไหมว่า detail เนี่ยมันจะมีอาการแบบว่าไม่ได้คมชัดมากนักนะครับเอาเป็นว่ากล้องเนี่ยพอใช้ได้เท่านั้นนะครับไม่ได้ดีเวอร์นะครับวิดีโอเนี่ยเหมือนกล้องหน้าเลยนะครับก็จะมีความวูบวาบแล้วก็แสงน้อยเนี่ยจะไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะครับ frame rate ลื่นไหลดีแต่มีความวูบวาบแล้วก็เสียงเก็บพอใช้ได้เท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานเรื่องภาพแล้วก็วิดีโอดูผลงานว่าเพียงพอหรือพอใจแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในออฟฟิศไม่ค่อยได้ใช้กล่องอะไรพวกนี้ก็สบายๆครับเป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยครับอ่ะสรุปครับ HONOR Pad 10 ราคาค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับใน rate ราคานี้คุณได้จอใหญ่ที่สุดถ้าเกิดว่าคุณจะใช้อิสระคุณจะใช้ในการแบ่งจอใหญ่ๆแล้วลื่นๆเลยนะครับเพราะว่า chipset มันแรงแล้วก็แรมมันให้มาเยอะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจัดมาให้ในราคาเท่านี้ครับมีปากกาตั้งฟีเจอร์ได้สลับยางลบได้แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยใช้งานได้คล้ายๆกับโน้ตบุ๊กเลยนะครับมีฟีเจอร์ฟังก์ชัน Ctrl C Ctrl V นะครับนู่นนี่นั่นนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีปุ่มลัดไอ้ตัวเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันพิมพ์ดีกว่าคีย์บอร์ดที่มันเป็นแท็บเล็ตหน้าจอแบบ10 นิ้ว 11 นิ้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคีย์บอร์ดมันให้มาเต็มพิมพ์ชอช้างอะไรพวกนี้มันจะชัดมันจะไวครับซึ่งถ้าจะไปใช้ในเอกสารอย่าง HONOR Docs เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสมนะครับหรือว่าเอาไปใช้ในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนานานะครับสามารถทำได้ดีมากนะครับแล้วก็วาน HONOR เนี่ยพัฒนาเรื่องการใช้แอป Extender มาในแอป Shopping นะครับมันจะได้แบบโอ้ซื้อขายคล่องนะฮะมันก็จะมีบางแอปที่เริ่มอัปเดตและพัฒนามาแล้วนะครับการใช้งานสลับแอปต่างๆในแนวนอนแนวตั้งเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆยอดเยี่ยมเลยนะครับ feedback ปลายปีนี้จัดมาให้หมดเลยนะครับแล้วเขา set default มาให้เป็นแบบนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เดี๋ยวแนวตั้งเดี๋ยวแนวนอนเนี่ยทำได้ทุกแอปเลยไม่ต้องไปนั่งเซตเองนะครับดาวเทียมสามารถโทรได้นะครับเล่น 4G ได้ครบจบในตัวนะครับตัวเครื่องแข็งแรงหรูหรานะครับแล้วก็จอดีมากๆด้วยนะ AI เข้ามาช่วยนะครับ Deepfake มี AI การ soft ดวงตานะครับแล้วก็จอ soft ดวงตาสีสวยเลยทีเดียวนะครับข้อพิจารณา หรือข้อด้อยหรือข้อดีก็แทรกๆไปตามตัวนี้แล้วนะครับ เลือกเอาที่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนใช้จอใหญ่นะครับ เป็นเครื่อง education เป็นเครื่องตั้งหลักๆ ในครอบครัวในร้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีขายนะครับ สี gray สีเดียวก็คือสีเทาแบบนี้สีเดียวนะ อย่าลืมนะครับ ซื้อแล้วได้โปรโมชั่นนะครับ มูลค่า 5,498 ทั้งคีย์บอร์ดทั้งปากกานะครับสำหรับวันนี้ผมและ HONOR Pad 10 ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ดูตามที่ใช้นะครับ ใช้แล้วชอบก็ซื้อครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ